เอ่ยมาเมื่อสักครู่เนี่ย เริ่มต้นด้วยคำว่าสัตว์ทั้งหลายนะ นะที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คำว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะไม่ได้หมายถึงเฉพาะสัตว์สี่ขา สัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์น้ำเท่านั้นนะ แต่ยังรวมถึงสัตว์สองขาอย่างเราด้วย มนุษย์นี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์นะ แต่เพื่อไม่ให้ เหมือนกับสัตว์อื่นๆนะ บางทีก็มีคำขยายว่านะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ที่จริงอันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ถูกต้องทีเดียวนะ เพราะว่า มนุษย์เนี่ย จะประเสริฐได้เนี่ย ก็เพราะการฝึก ถ้าเมื่อเราไม่มีการฝึก จะเป็นสัตว์ประเสริฐไม่ได้ถึงแม้ว่าจะ พูดได้มีภาษา สื่อสารกันได้ซึ่งสัตว์เนี่ย ไม่มีภาษาที่ซับซ้อนอย่างมนุษย์ ถึงแม้มนุษย์เรานะจะมีความคิด ที่ซับซ้อนมากมาย แต่ถ้าไม่ได้ฝึกฝน ในทางที่ถูกต้องเนี่ย มนุษย์เราก็ สามารถจะเลวยิ่งกว่าสัตว์นะ อย่างสัตว์เนี่ยอย่างเช่นหมาเนี่ยเวลามัน ต่อสู้กับคู่อริเนี่ย ถ้าเกิดว่าคู่อริเนี่ยยอมแพ้เช่น หงายท้อง นะ หงายท้องไม่สู้แล้ว หรือว่าวิ่งหนีไปเลยเนี่ย ไอ้หมาตัวที่เก่งกว่ามีอำนาจกว่ามันก็ปล่อยนะ มันก็ไม่ทำอะไรไม่ซ้ำ อันนี้ควายก็เหมือนกันนะควายหรือ ไก่ที่มันชนกันเนี่ย ถ้าไอ้ตัวหนึ่งแพ้นะไอ้ตัวชนะมันก็ไม่ทำอะไร แต่มนุษย์เราไม่อย่างนั้นนะ บางทีเหยื่อเนี่ยร้องขอวิงวอน ขอชีวิตแล้ว แต่ว่าอีกฝ่ายนึงก็ยัง ฆ่าได้ อาจจะเพื่อเอาทรัพย์สมบัติ หรือ เพราะความโกรธแค้นทั้งที่เป็นคนรักกัน แต่บางทีก็ ไม่ถึงกับฆ่านะแต่ว่าก็ทำร้ายอย่างเมียเนี่ยก็ร้องขอว่ายอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้วผัวก็ยัง ไม่หยุดนะ ยังซ้ำเติมยังต่อยยังเตะอัดข้างฝาเงี้ย อันนี้มันจะเรียกว่าประเสริฐกว่า สัตว์เดรัจฉานได้อย่างไรนะ สัตว์นี่ถ้ายอมแพ้นะ เขาก็เลิกไม่ไม่ทำร้าย แต่คนเรานี่ ไม่เป็นอย่างนั้น จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ย หรือมนุษย์เนี่ยจะเป็นสัตว์ประเสริฐได้ก็เพราะการฝึก การฝึกเนี่ยไม่ใช่ฝึกในเรื่องของ อวิชาความรู้ อันนั้นมันยังไม่ช่วยเท่าไหร่เพราะว่าวิชาความรู้ แม้จะมีมากนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ฝึก ในเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมแล้วเนี่ย จบปริญญาเอกมาก็สามารถจะ ทำร้ายผู้คนได้ สงครามโลกนะ ทั้งสองครั้งเนี่ยแล้วก็ที่อาจจะมีตามมาเนี่ยมันก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เกิดจากคนที่มีความรู้ ผลิตยุทโธปกรณ์มากมาย ที่ คนที่ จบป สี่เนี่ยทำไม่ได้ แต่สร้างมาเพื่ออะไรเพื่อทำร้ายเข็นฆ่ากัน ในการฝึกเนี่ย เพื่อทำให้มนุษย์เป็น สัตว์ประเสริฐเนี่ย ในทางพุทธศาสนาก็เรียกว่าการศึกษานะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นผู้ที่ฝึกฝนได้นะจึงเรียกว่าเวไนยสัตว์นะ คำนี้เป็นคำที่ถูกต้องมากกว่านะ เวไนยสัตว์นะเวไนยสัตว์คือสัตว์ที่ฝึกได้และเมื่อฝึกได้แล้ว ก็จะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ และถ้าฝึก อย่างถึงที่สุดเนี่ยก็ประเสริฐกว่าเทวดามารพรหมซะอีกนะ อย่างพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นผู้ที่ฝึกไว้ จนถึงที่สุด นะแห่งศักยภาพ นะเทวดามารพรหมก็ ต้องยอมมา เคารพกราบไหว้และมาศึกษา ฟังธรรมจากพระองค์ ทีนี้การฝึกเนี่ยนะ เราไม่ต้อง ไปค้นคว้าให้ยุ่งยากเพราะพระองค์ก็ได้ ได้วางนะแบบแผนเอาไว้แล้ว นะเราเรียกว่าไตรสิกขานะ ศีลสมาธิปัญญา นะศีลนี่เป็นเรื่องของการฝึกพฤติกรรม แสดงออกทางกายวาจาอย่างขั้นต้นก็คือไม่ไปเบียดเบียนใคร นะไม่ว่าด้วยคำพูดด้วยการกระทำ นะลักขโมยก็ดีนะเป็นชู้กับผู้อื่นก็ดีทำผิดประเวณีก็ดี หรือว่า ร้ายกว่านั้นคือไป ทำร้ายเอาชีวิตเขาเนี่ย อันนี้มัน เป็นสิ่งที่ ก่อความเบียดเบียนแก่ผู้อื่นขั้นพื้นฐานเลย งั้นศีลเนี่ยขั้นต้นหรือขั้นต่ำเนี่ยก็ฝึกตรงนี้แหละเพื่อไม่ไปเบียดเบียนใคร แต่ไม่ใช่มีแค่นั้นนะ มันมีมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นศีลในพุทธศาสนาเนี่ยมันมีมากกว่าศีลห้านะศีลห้านี่ เป็นไปเพื่อการไม่เบียดเบียน แต่ว่า ทำหรือรักษาศีลได้ครบแล้วก็ต้องก้าวไปสู่ ศีลข้ออื่นๆนะซึ่งก็คือการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อผู้อื่น มีน้ำใจ นะ มีความ เมตตา ไม่ เห็นผู้อื่นเขาทุกข์ก็ช่วยเหลือให้เขาพ้นจากทุกข์เป็นต้น คราวนี้ จากศีลแล้วมันก็ไปสู่ การฝึกด้านในนะก็คือ ที่เราเรียกว่าสมาธิและปัญญา นะซึ่งเรียกรวมๆก็กันว่าฝึกใจนะฝึกใจใจในพุทธศาสนามันมีสองอย่างนะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของจิตนะ ทำให้จิตมีคุณภาพมีเมตตา มีความอดทนมีสติมีสมาธิ อันนี้เราเรียกว่า เป็นการฝึกจิตนะ บางทีก็ใช้คำว่าสมาธิคำว่าสมาธิเนี่ย ความหมายคือเป็นการฝึกจิต ใช้นอกจากจิตแล้วคนเรายังมีปัญญานะ จิตกับปัญญารวมกันเราเรียกว่าใจ นะ ฝึกใจก็คือฝึกจิตนะให้มีคุณภาพเพื่อจะได้มีความสงบมีความสุข ส่วนฝึกใจเนี่ยฝึกปัญญาเนี่ยคือฝึกให้มีปัญญาให้มีความสว่าง มีความ สามารถจะเห็น ความจริงเข้าใจความจริงหรือสัจธรรมของชีวิต รวมทั้งรู้จักคิดนะ ให้แยบคายเพื่อสามารถแก้ทุกข์ และช่วยเหลือผู้อื่นได้นะ ปัญญาเนี่ยมันเริ่มต้นจากการคิดถูกวิธีก่อน พอคิดถูกวิธีเนี่ยมันก็จะเห็นความจริงไอ้ความจริงที่เห็น เราเรียกว่าสัจธรรม เห็นความจริงคือเกิดปัญญาถ้าเกิดปัญญาเนี่ยนอกจากจะไม่ทำให้คนอื่นทุกข์แล้วเนี่ย ตัวเองก็ไม่ทุกข์ด้วยนะ สามารถแก้ทุกข์ให้ตัวเองได้ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นการฝึก นะ เพื่อทำให้เราเนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีความสุขด้วย ธรรมะทั้งหลายเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยก็เพื่อ การฝึก ทั้งในระดับศีลคือพฤติกรรม แล้วก็ระดับ จิตนะ แล้วก็ ระดับปัญญา ฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะที่เราต้องให้ความสำคัญน้อมนำเข้ามา เพื่อฝึกใจของเรา อย่างไรก็ตามเนี่ย ของที่ดีเนี่ย มันจะให้ผลดีก็ต่อเมื่อใช้ให้ถูกนะ ถ้าเราใช้ไม่ถูกปฏิบัติไม่เป็นหรือปฏิบัติผิดเนี่ยมันก็เกิดโทษได้ พระพุทธเจ้าเคย